ผู้กล้าเผ่าพันธุ์ตะวัน ผู้ไม่ไว้วันกล้ากระทำแต่สิ่งที่ดี คนอัศจรรย์ที่โลกใฝ่ฝันมาหลายล้านปี ขอสดุดีวีรกรรมอันอำไพ ท่านคือต้นแบบอันแสนงดงาม เกิดขึ้นเมื่อยามที่โลกขาดความสวัย โลกจะเดินถูกทางนับแต่นี้ไป จงภาคภูมิใจในผลงานที่ท่านทำมา อย่าไปคิด ผู้กล้าเผ่าพันธุ์ตะวัน ผู้ไม่ไว้วันกล้ากระทำแต่สิ่งที่ดี คนอัศจรรย์ที่โลกใฝ่ฝันมาหลายล้านปี ขอสดุดีวีรกรรมอันอำไพ ท่านคือต้นแบบอันแสนงดงาม เกิดขึ้นเมื่อยามที่โลกขาดความสวัย โลกจะเดินถูกทางนับแต่นี้ไป
วันนี้
นิมนต์
เรามาศึกษากันเรื่องอิทธิบาท 4 ทางสู่ความสำเร็จ ถ้าพูดถึงความสำเร็จเนี่ยไหนใคร ที่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างเอ่ยช่วยยกมือหน่อย ก็คงจะทุกท่านเนี่ยมีใครไหมที่ไม่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตเลยมีไหม ไม่มี ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม ทุกคนต่างปรารถนาความสำเร็จทั้งสิ้น แต่ถามว่า แล้วทำยังไงล่ะ จึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปในท้องตลาดไปร้านหนังสือนะจะพบว่ามีตำรา วางขายเต็มเลยเทคนิควิธีการในการทำงานรูปแบบต่างๆเยอะแยะมากมายจนบางทีอ่านแล้วงงเพราะเนื้อหาแต่ละเล่มบางทีมันไปหลากหลายมากเลย แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ให้หลักการกับเราแล้วสั้นๆ4ข้อเท่านั้นเอง ในอิทธิบาท 4เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วอิทธิเนี่ยแปลว่าฤทธิ์ หรือว่าความสำเร็จ บาทก็คือเส้นทางไปทางดำเนินไป อิทธิบาท 4ก็คือทางดำเนินไปสู่ความสำเร็จ ซึ่ง ประกอบด้วยหมวดธรรม4ข้อนั่นเอง เราคงคุ้นๆหูกันอยู่นะมาทบทวนกันดู ข้อที่1ฉันทะ คือความเต็มใจทำได้แก่ว่า มีความต้องการที่จะทำ ถ้าใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่า willing ที่จะทำ willing to do คืออยากทำ มีใจรักอยากทำ ชอบ นี่คือฉันทะ อันที่สองเนี่ยวิริยะ แข็งใจทำ วิริยะฟังปั๊บเราก็นึกออกว่าขยันใช่ไหม จะแปลว่าแข็งใจทำก็ได้ คือบางทีจะอดหลับอดนอนจะเหนื่อยจะเพลียยังไงก็ยังแข็งใจทำสู้แต่ถ้าเกิดคนไม่มีวิริยะจะเป็นไง เหนื่อยหน่อยก็บอกเหนื่อยละนอนดีกว่าง่วงละขอพักดีกว่า จะอ้างว่าหนาวนักร้อนนักอิ่มนักหิวนักแล้วไม่ทำงานนั่นคือคนที่ขาดความเพียร แต่คนมีความเพียรเลยกำลังหิวก็บอกว่าอย่างเงี้ยดี ไม่ง่วงดีลุยเลย พอทานอิ่มเป็นไงบอกดีกำลังมีกำลัง มีอาหารแล้วเนี่ยมีเรี่ยวแรงต้องรีบลุย กำลังร้อนก็บอกว่าดี เหงื่อมันไหลดี รีบทำงานดีกว่ากำลังหนาวบอกดี ทำงานเดี๋ยวร่างกายจะได้อบอุ่น คือถ้าจะขยันสักอย่างทุกอย่างรอบตัวเป็นเหตุให้ขยันได้หมด แต่คนจะขี้เกียจนะเอาทุกอย่างเป็นข้ออ้างได้หมด แล้วก็ไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นความเพียรวิริยะท่านจึงแปลอีกอย่างหนึ่งว่าแข็งใจทำอะไรเกิดขึ้นก็แข็งใจ ยืนหยัดกัดฟันเดินหน้าสู้ไป อดทนไม่ท้อถอย นี่วิริยะ ถ้าหากมีฉันทะอยากทำมีใจรักมากเลยโอ้โหใฝ่ฝันมากแล้วนอนเนี่ยสำเร็จไหมเอ่ย ยังไม่สำเร็จเป็นแค่ฝันสร้างวิมานในอากาศ ท่านถึงบอกว่าฝันให้ไกลฝันให้ถึงนะถึงแค่ฝันเพราะมันแค่ฝันน่ะ แต่ถ้าเกิดฝันให้ไกลทำให้ถึงเป็นไงเอ่ย มีสิทธิ์จะถึงที่ฝัน ถ้าทำให้ถึงนะ ถ้าฝันให้ถึงแล้วมันถึงแค่ฝันแต่ถ้าเกิดว่าทำให้ถึงแล้วก็มีสิทธิ์ละจะถึงที่ฝันนี่ต้องมีวิริยะประกอบเข้ามา ประการที่สามก็คือ จิตตะ มีความตั้งใจทำมีใจจดจ่อเป็นสมาธิเนี่ย จะทำอะไรปั๊บไม่วอกแวกเลยนะใจจดจ่อเอาจริงเอาจังทำด้วยความฝักใฝ่เอาใจใส่เนี่ยไม่ใช่มีความเพียรเพียรหน่อยเดียวเลิกละ บางคนเนี่ยมีใจรักอยากทำ แล้วก็ลงมือทำนะไม่ได้ฝันเปล่านะลงมือทำด้วยแต่ทำทำหน่อยก็เดี๋ยวก็ เลิก เอาได้ไม่ตลอด สมมติว่าบวชบวชคราวนี้นะเรา120วันเนี่ยจะต้องตั้งใจให้เยี่ยมเลย ตั้งอกตั้งใจมีฉันทะมีความตั้งใจอุตส่าห์มาบวชเนี่ยเราอยู่ในเพศสมณะ จะต้องเอาบุญให้เต็มที่ตั้งใจฝึกให้เต็มที่เลยเนี่ยตั้งอกตั้งใจอย่างดีแล้วก็ลงมือปฏิบัติมาอย่างดีแต่บางคนเนี่ยก็ทำได้ตลอดรอดฝั่งแต่บางคนก็ทำไปได้แค่ อาทิตย์หนึ่งมั่งเดือนหนึ่งมั่ง2 เดือนมั่ง ชักเบื่อละ ชัก ลาลาละใจมันชักฟุ้งซ่านคิดนั่นคิดนี่เลิกละไม่เอาละคือมันขยันไม่ตลอดรอดฝั่ง ใจจดจ่อไม่ตลอดรอดฝั่ง มันได้แค่วูบวูบวาบวาบ ท่านบอกเป็นแบบขี้ใต้อะขี้ใต้เป็นไงเอ่ย ถ้าโบราณเราจะเห็นนะเขาเอาขี้ใต้มาจุดแล้วก็แทนไฟฉายสมัยก่อนไม่มีไฟฉายเนี่ยถือไปนะพอมันจะดับจะดับเป็นไงเอ่ย เป่าเอาลมเป่าวูบไปที จะเอาพัดพัดก็ตามเอาลมเป่าก็ตามมันก็ลุกวูบขึ้นมา แต่วูบชั่วคราวเดี๋ยวก็ฝ่ออีกแล้วก็ลิบหลีลิบหลีลิบหลี หลวงปู่เนี่ยปฏิบัติธรรมใครแบบ เดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวขี้เกียจเดี๋ยวเอาจริงเดี๋ยวขี้เกียจถ้าเรียกไอ้ขี้ตาย แปลว่ามันไม่ตลอดรอดฝั่ง แต่ถ้าเกิดคนที่มีจิตตะแล้วล่ะก็ นอกจากวิริยะแล้วนะคือมีจิตตะจดจ่อ อย่างตลอดรอดฝั่ง เรียกว่าทำอย่างเอาจริงเอาจังเนี่ยไม่ยอมท้อไม่ยอมถอยกันทีเดียว สำเร็จหรือยัง มีฉันทะแล้วเนี่ยใจรักจะทำละลงมือทำเอาจริงเอาจังแล้วทำอย่างต่อเนื่องไม่เลิกละกลางคันด้วยสำเร็จหรือยังเอ่ย โอกาสสำเร็จสูงขึ้นแล้วนะ เริ่มสูงขึ้น แต่ว่า จะต้องประกอบด้วยข้อสุดท้ายอีกข้อด้วย คือวิมังสาเข้าใจธรรม มันต้องทำเป็นด้วย ถ้าเกิดอยากทำตั้งใจแข็งขันเลยเอาจริงเอาจังตลอดแต่มันไม่เข้าใจทำน่ะ มันก็ไม่สำเร็จ เหมือนมีโบราณท่านเล่าไว้เรื่องหนึ่งนะ เรื่องเปรตจัดหัวจัดตีนเราเคยได้ยินไหม คือมีศาลาที่พักคนเดินทาง โบราณน่ะไม่มีโรงแรมเวลาเขาเดินทางไปไหนต่างถิ่น พอตกค่ำก็ไปขอพักศาลาวัด ก็ขออาศัยศาลาเป็นที่พักกลางคืนพอเช้ามาจะได้เดินทางต่อ ก็มีคนมาพักศาลาวัดอยู่หลายคน อันนี้ศาลาหลังนั้นเนี่ยมีเปรตเฝ้าอยู่ตัวนึง และเปรตนี่เป็นเปรตที่ต้องบอกว่ามีความใฝ่ดีพอสมควรนะ คือพอกลางคืนคนมาเดินทางพักกันอยู่7คน8คนเนี่ยเขาหลับกันหมดแล้ว เปรตก็ลงมาจากขื่อเลยมาสำรวจความเรียบร้อย ตรวจตาอย่างดี เอ๊ะทำไมคนมันนอนเรียงกันแล้วนะมันไม่เท่ากันน่ะเพราะแต่ละคนมันสูงต่ำไม่เท่ากันไงคนนี้สูง150เซนคนนี้160 170บางคนสูงมากๆเลย180เซน ดูแล้วไม่เป็นระเบียบเปรตตัวนี้ก็เกิดความรู้สึกว่าหงุดหงิดเล็กน้อย ไม่ได้ต้องจัดให้มันเป็นระเบียบเสร็จปั๊บเนี่ยมายืนเล็งทางปลายเท้านะ ต้องเอาให้เท้าเท่ากันเปี้ยเลยแล้วก็จัดการลากเอาขาแต่ละคนมาให้เรียงเท่ากันเป๊ะเลยพอเห็นขาเท่ากันเสร็จปั๊บเปรตดูแล้วก็โอ้โห รู้สึกชื่นอกชื่นใจมันสวยดีไหมผลงานเราเฝ้าศาลาใช้ได้ พอเสร็จเรียบร้อยปั๊บไม่ได้หยุดแค่นั้นนะเดินอ้อมต่อไปไปทางหัวเอ๊ะ ทำไมหัวไม่เท่ากัน มันสูงสูงต่ำต่ำ หงุดหงิดอีกแล้ว จัดการใครหัวต่ำๆลากขึ้นมาให้มันเท่ากันหมด ดืนเล็งปั๊บเนี่ยหัวเป็นไงเรียงเป๊ะเท่ากันหมดเลยแหมชื่นใจ เสร็จปั๊บไม่ได้หยุดแค่นั้นเดินตรวจต่ออ้อมไปทางปลายเท้าอ้าวทำไมขาไม่เท่ากัน หงุดหงิดอีกแล้วเนี่ยจับลากขามาใหม่ให้เท่ากัน ปรากฏว่านั่งจัดทั้งคืนยังสงสัยว่าคนนอนทำไมไม่ตื่นนะสงสัยอานุภาพเปรต <laughs> ทำงานอย่างนี้เนี่ยถ้าเรียกว่าทำงานแบบเปรตจัดหัวจัดตีน เต็มใจทำไหมเต็มใจอยากให้ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเกิดขึ้น แข็งใจทำไหมทำทั้งคืนไม่หยุดเลยเนี่ย ขยันมาก ตั้งใจไหมก็ไม่หยุดเลยทั้งคืนจะถึงสว่างเนี่ย ก็ตั้งใจ แต่ว่ามันไม่เข้าใจไง ไม่รู้ว่าธรรมชาติของคนมันก็มีสูงมีต่ำจัดให้ตายเนี่ยมันก็ไม่มีทางเท่ากันหรอก พอทำอย่างไม่เข้าใจเนี่ย แม้มี3ข้อต้นงานก็ ยังไม่สำเร็จ จะสำเร็จได้ต้องมีข้อที่4คือ เข้าใจธรรมด้วยต้องมีวิมังสาเข้าใจธรรมจึงจะสำเร็จด้วยดี เพราะฉะนั้นวิมังสาเข้าใจธรรมจึงหมายถึงว่า เราจะทำอะไรนะ ต้องมีความรู้ความสามารถในสิ่งที่ทำ ต้องเข้าใจอะ ว่าที่เราทำคืออะไรต้องทำยังไง เห็นภาพงานรู้วิธีการ แล้วเวลาทำไปแล้วก็ต้องทำด้วยความพิจารณาด้วยนะ ไม่ใช่เคยทำยังไงก็ทำไปเรื่อยแบบที่เคยทำแต่ทำด้วยความพิจารณาหมั่นตรวจสอบวางแผนวัดผลหาวิธีการแก้ไขปรับปรุงเอาให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่เลย ถ้าอย่างนี้แล้วก็จึงจะเรียกว่าเป็นคนที่เข้าใจธรรม และถ้าเกิดเราลองสังเกตดูจะพบว่า ในโลกนี้นะ ความสำเร็จ ความก้าวหน้าทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากคนหยุดคิดนะ คือคนทั่วไปเคยทำไปยังไงก็ยังทำต่อไปอย่างนั้น มันชินน่ะ มันคุ้นอย่างก็ทำไปอย่างนั้น แต่พอมีคนใดคนหนึ่งหยุดคิด แล้วก็ไต่ตรองดูว่าเอ๊ะจริงๆมันควรจะเป็นยังไงถึงจะดีที่สุด ถ้าเป็นคนฉลาดมากๆสุดท้ายเขาจะพบวิธีการใหม่ในการทำงานแล้วก็พบคำตอบอีกหลายๆอย่าง ทำให้เป็นการค้นพบครั้งใหม่ของโลก วิทยาการของโลกจะก้าวหน้าเพราะอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเซอร์ไอแซคนิวตันนะคนคิด ทฤษฎี ฟิสิกส์ของนิวตันเนี่ย เกิดแรงบันดาลใจคิดตอนไหนรู้ไหม คือกำลัง ถ้าจะเปรียบกับบ้านเรานะบอกกำลังนั่งอึอยู่นะ อารมณ์กำลังดีเลยเนี่ยเสร็จแล้วมองออกไปข้างนอกเห็นแอปเปิลอยู่ต้นหนึ่ง ลูกแอปเปิลมันตกจากต้นลงมา เราเองสมมติอยู่บ้านเรานะก็เราเข้าส้วมอยู่เป็นส้วมสมัยโบราณที่ลมโชยได้มองออกไปข้างนอกเห็นมะม่วงอยู่ลูกต้นหนึ่งแล้วลูกมะม่วงมันหล่นลงมาเราคิดอะไรหรือเปล่า คนทั่วไปก็ไม่ได้คิดอะไรก็เฉยๆ แต่เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยไม่ใช่ ยังหนุ่มๆอยู่เลยนะ เห็นลูกแอปเปิลตกลงมาปั๊บ คิดเลยว่าเอ๊ะ ทำไมแอปเปิลหลุดจากขั้วแล้วมันต้องตกลงมาที่พื้นด้วย ทำไมไม่ลอยขึ้นไปบนฟ้าล่ะ แสดงว่าต้องมีแรงอะไรบางอย่างที่พื้นเนี่ยมันดูดลูกแอปเปิลให้มาลงที่พื้น เนี่ยช่างคิดไหม ให้เราบอกก็มันตกมันก็ต้องหล่นมาที่พื้นอยู่แล้วคนทั่วไปก็จะคิดอย่างนั้นใช่ไหม มันธรรมดาอยู่แล้ว แต่คนที่เขาค้นพบอะไรสำคัญสำคัญเขาจะไม่คิดแบบธรรมดาไง ก็แล้วทำไมมันต้องตกมาที่พื้นด้วยล่ะ คนเห็นแอปเปิลหล่นมาเป็นล้านๆคนตั้งแต่โบราณเป็นพันๆปีเขาก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เซอร์ไอแซคนิวตันคิด ทำไมต้องหล่นมาที่พื้น ทำไมไม่ลอยไปบนฟ้า พอมีคำถามเกิดขึ้นและพยายามแสวงหาคำตอบค้นคว้าหาวิธีการจนสุดท้ายพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก รู้ว่า สสารทั้งหลายมีการดึงดูดซึ่งกันและกัน ลูกแอปเปิลที่ตกมาที่พื้นเพราะว่าถูกโลกดูด โลกใบโตๆนี่แหละศูนย์กลางของโลกกับศูนย์กลางแอปเปิลมันดูดกัน ดวงจันทร์ทำไมโคจรรอบโลกไม่หลุดไปข้างนอกก็ได้คำตอบว่าเป็นเพราะว่าโลกกับดวงจันทร์มันดูดกัน เราไปยืนมาแต่ชั่งนะชั่งได้กี่กิโล60 70 โลนะไอ้น้ำหนักกิโลมันคืออะไรรู้ มันคือน้ำหนักที่ตัวเรากับโลกมันดูดกันนะ ตัวเราคนเดิมนะเอาตาชั่งตัวเดิมเนี่ยไปวางบนพระจันทร์นะ ขึ้นยานอวกาศไปขึ้นพระจันทร์เลย เสร็จปั๊บเนี่ยขึ้นไปชั่งตาชั่งบนดวงจันทร์น้ำหนักก็จะเหลือกี่โลรู้ไหม จาก60-70นะจะเหลือไม่ถึง10โลอ่ะ เพราะดวงจันทร์มันเล็กกว่าโลกไง งั้นแรงของมันที่จะดูดเรามันน้อยน้ำหนักที่ปรากฏบนตาชั่งมันจึงเบาตัวเรายังเป็นตัวคนเดิมนะแต่ไปชั่งน้ำหนักอยู่บนพระจันทร์เนี่ยเหลือไม่กี่โลอ่ะ เรากระโดดทีเป็นไงรู้ไหมอยู่บนดวงจันทร์กระโดดดึงเดียวนี่เกือบถึงหลังคานี่เลยนะ เพราะแรงมันเท่าเก่าแต่ว่าน้ำหนักตัวเราน้อยไงพระจันทร์ดูดเราได้น้อยพอโดดทีเนี่ยขึ้นไป5 เมตร10 เมตรได้เลยเนี่ย ตึกเนี่ย2 ชั้น3 ชั้นกระโดดขึ้นหลังคาสบายเลย นี่เป็นหลักของทฤษฎี แรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงของเซอร์ไอแซคนิวตันเกิดจากนั่งเห็นลูกแอปเปิลตกมาที่พื้นแล้วเกิดคิดขึ้นมาแท้ๆพอรู้จักคิด มันก็จะ